สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำป้ายตัวหนังสือโลหะ ให้ดูเป็น 3 มิตินะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ปลั๊กอิน แต่จะใช้เอฟเฟกต์ภายใน After Effects สัก 3-4 ตัว ผมว่ามันง่ายดี นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้เลย เอฟเฟกต์ที่จะใช้ก็จะมี CC Glass มี Blobby Light แล้วก็มี Curve ส่วนในตัว Text เองก็จะมี Tracking Amount เพื่อที่จะยืดขยายตัวหนังสือให้มันดูมีอะไรหน่อยไม่น่าเบื่อนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะอธิบายว่ามันจะมีเราจะจำเป็นจะต้องใช้ภาพนะฮะ ก็จะมี background ก็ไปหาโหลดได้ตาม Google เลยฮะ ควรจะเป็น background สีดำ ซึ่งเป็นไฟล์ JPEG ธรรมดาไม่จำเป็นต้องเป็นเวกเตอร์ไฟล์ PNG แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกที่เราจะเอามาทำเป็นตัวสะท้อนแสงให้กับป้ายโลหะของเรานะครับ จะเป็นโคมไฟซะมากกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโคมไฟพื้น background สีดำ ก็เป็นไฟล์ JPEG อีกเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ PNG นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคิดว่าไปหาโหลดใน Google ได้ไม่ยากตามร้านขายโคมไฟทั่วไป แต่ควรจะเป็น background สีดำนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ New Composition นะฮะผมชอบใช้ Full HD ที่ประมาณ 30 เฟรม per sec เอาสัก 9 วินาทีก็พอ ตั้งชื่อเป็น Title แล้วกัน แล้วเราก็ดึง Background ลงมา กด S ขยาย Background เพื่อเอาตัวหนังสือตัวขอบออกไป โอเค จากนั้นเราก็ไปเลือกว่าเราจะใช้โคมไฟเพื่อมาสะท้อนแสงเป็นลักษณะแบบไหน ก็ดึงเข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Type 2 ก็คือจะพิมพ์ตัวหนังสือ กด Type อยากได้ตัวหนังสืออะไรก็พิมพ์เลยจัดให้มันอยู่ตรงกลาง ที่หน้าต่างอะไรนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไปเปิดใน Windows ก็จะมีตัวนี้ เพื่อที่จะเพิ่มหน้าต่างอะไรขึ้นมา เราก็จะได้ตัวหนังสือ จัดตัวหนังสือมันนิดนึงก็ขยายขนาดดึงต่ำลงมา จัดให้ได้เข้ากลางครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ 3 layer นี้เราควรที่จะ pre-compose มันให้หมดเพื่อที่จะสะดวกต่อการเปลี่ยนทีหลัง เช่นว่าอยากจะเปลี่ยน text หรือเปลี่ยน reflection หรือจะเปลี่ยน background ไม่จำเป็นต้อง pre-compose แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ คลิกที่ layer คลิกขวา pre-compose กดโอเค แล้วเข้าไปใน reflect ไปเช็คขนาดของมันหน่อยให้มันตรงกับ composition เดิมของเรานี่เพราะว่าภาพเราแต่ละภาพมันอาจจะไม่เท่ากับ composition ของเรา เราก็ไปเปลี่ยนเป็นให้เท่ากับขนาดของเรา 1920 1080 ทีนี้เราอยากให้มันเป็นไฟวิ่ง นั่นก็คือเราก็จะต้องไปเซตค่าให้มันวิ่งไปเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันจะโบเราก็เลยต้องหาตัวช่วยโดยใช้ Effect Motion Tile ก็คือตัวนี้ คลิกที่ Layer Double Click มันก็จะเข้าไปโดยอัตโนมัติ เอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันจะเซตไว้ให้ขนาดภาพเนี่ยเป็น 100% ความกว้างความสูง โดยที่เราต้องการ output มาเป็นเท่าไหร่ เราก็ขอขยายเป็นสัก 500 ก็คือ 5 เท่า มาตั้ง keyframe แรก โดยเลื่อนมันไปทางขวาก่อน คลิกสูงไปที่ N แล้วก็เลื่อนกลับมา ถ้าเลื่อนเข้ามาเยอะมันก็จะเคลื่อนที่เร็ว อยากได้มันเร็วช้าตามสะดวกเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วกลับไปดู composition main ลองดูไฟมันก็จะวิ่งอย่างนี้ ทีนี้ตอนนี้มันทำหน้าที่เป็น background อยู่ เราต้องการให้มันสะท้อนเราก็ต้องไป track matte มัน โดยที่ตรงนี้ถ้าหน้าต่างใครยังไม่ขึ้นก็กด F4 ได้นะฮะ F4 มันจะซ่อนมัน หรือจะเพิ่มมัน ก็ไป Alpha Matte ก่อนที่จะ Alpha Matte เข้าไปใน Text ไป Pre-compose Text ซะก่อน เข้าไปใน Compose ของ Text เช็คดูขนาดคลิกขวาดูที่ Composition Position Setting โอเค อันนี้เท่ากันหมดแล้ว ทีนี้ใส่ Animation ให้ Text นิดนึงก็ต้องเข้าไปที่เนื้อ Text Animation คลิกเพิ่ม Tracking ก็คือเราต้องการขยายความกว้างของมัน ค่อยๆขยายเพื่อให้มันดูมีอะไรหน่อย ตั้งค่า Keyframe กด Home ไปที่ Keyframe แรก กด Stopwatch กด N ไปที่ Keyframe สุดท้ายที่ 9 วินาทีแล้วก็ขยายมัน สุดท้ายแล้วเราอยากให้มันไปที่ประมาณสัก100ก็พอ เรียบร้อย กลับเข้าไปดูลองดูไฟวิ่งตัวหนังสือขยาย ที่เหลือก็มาจับตัวสะท้อนที่ทำหน้าที่เป็น background ตอนนี้เข้าไปอยู่ข้างใน ก็มาตั้งค่าเป็น Alpha Matte เราก็จะได้อย่างนี้ ก็สวยแล้วนะ พูดถึง ทีนี้ใน layer นี้ เราต้องการทำให้มันดูเหมือน3มิติก็ต้องเพิ่ม Effect CC Glass คลิก Layer Double คลิก เข้าไป มาเปิดตรง Surface ตอนนี้มัน Bump Map อยู่ที่ตัวมันเองก็ให้มันไป Bump Map ที่ ตัวหนังสือ คลิกปุ๊บตัวหนังสือมันก็จะเริ่มเจียมนขอบแล้ว เริ่มดูเหมือนเป็น3มิติแล้ว ทีนี้ก็มาตั้งค่า Softness Softness นี่ก็ ถ้าเพิ่มตัวหนังสือมันก็จะนูนขอบมันจะเยอะขึ้น ถ้าลดขอบมันก็จะน้อย ตรงนี้เอาไว้สักที่9ที่10ก็พอ ขอบมัน ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะมีค่าตั้งแต่100ถึงลบ100ก็จะเป็น ว่าจะให้แสงเข้าทางไหนมากกว่าถ้าลบ100นี่ ข้างบน ขอบบนจะมืดขอบล่างจะสว่าง ผมเอา100นึงแล้วกัน100นึงขอบล่างจะมืดขอบบนจะสว่าง ส่วน displacement นี่ก็จะมีค่าตั้งแต่500ถึงลบ500เพราะฉะนั้นค่าที่จะตั้งเราก็เลือกตั้งเอาเลยว่า จะสักประมาณไหน แค่นี้ก็สวยนะพูดถึง คือถ้าลบ500กับ500เนี่ยมันจะไม่ต่างกัน ที่ต่างก็คือในช่วง0ถึง500หรือ0ถึงลบ500เราต้องการที่เท่าไหร่ก็เอา สักลบ250แหมแต่ตะกี้ลบ500สวยนะเอาลบ500เลยก็ได้ เยอะไป ขอบมันจะเยอะไปไหม ลบ300โอ้ลบ500สวยกว่า เอาลบ500เลย ทีนี้ มันก็ แค่ขอบมนเฉยๆอยากให้มีมิติมากกว่านี้ก็ไปเพิ่ม Blobby light blobby light blobby light เปิด blobbiness ให้มันไปที่ text ก็เหมือนกับจะมีขอบของขอบอีกชั้นหนึ่ง ลึกเข้าไปอีก ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ถ้ามาก ก็จะลึกมาก น้อยก็จะไม่มีอะไรเลย ตั้งไว้สักที่ 7กำลังสวย ไม่ต้องเยอะขอบของขอบอีกที ส่วนตัวนี้ก็เป็นค่อนข้าง sensitive ก็จะเป็นไปเน้นขอบของขอบอีกทีหนึ่งเหมือนกันเนี่ยสังเกตดูเป็นขอบของขอบอีกทีเนี่ยเอาสักหนึ่งสักสองก็สองยังเยอะเลยหนึ่งประมาณนี้ แค่นี้ก็สวยแล้ว เหลือแค่จะทำให้มันเป็นสีทองก็ต้องไปอาศัย Color Correction โดยใช้ Curve CUR Double Click ถ้าต้องการให้เป็นสีทองก็ต้องไปเพิ่มโทนแดง กับโทนเขียว ปรับตามสบายเลยโทนเขียว แล้วก็ลดโทนฟ้าแค่นี้ก็ทองแล้ว แค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งโอเคไหมถ้าจะให้ดูขรึมกว่านี้ก็ใส่ curve ที่ background มันด้วย background มันสว่าง ถ้าจะให้มืดก็ไปลดอัลฟามัน นี่เน้นขึ้นมา แค่นี้ก็สวยแล้วเรียบร้อยจบ ส่วนที่เหลือ ถ้าจะไปปรับเปลี่ยนก็ไปปรับเปลี่ยนได้ตามอีกใน 2 composition ก็คือ text นี่เปลี่ยนตัวหนังสือได้ตามสบายเลย แล้วก็ reflection ก็เหมือนกัน เราลองมาเปลี่ยน reflection ดู คลิกที่ layer แล้วไปเลือก reflection die reflection หยิบกด alternate ค้างไว้ จับมันลงมาใส่ปุ๊บนี่แสดงว่ามันเล็กไป คลิกขวา transform ให้มัน fit to comp width นี่แสดงว่าขนาดเท่ากับ composition แล้วเนี่ยสังเกตว่าถ้ามันจะสะท้อนเนี่ยมันจะสะท้อนลายมาด้วย แล้วแต่ว่าใครจะชอบ มันก็จะดูเป็นสีสันอีกอย่างนี่ลักษณะนี้นะครับ ก็ง่ายๆแต่ดูดีสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ